ครบสิบหน่วย บน โชคดี ทวีคูณ จะใช้ชื่อแบบนี้ครับสูตรนี้วันที่แล้วก็โพสต์ สูตรนี้ก็โพสต์อยู่นะเข้า เข้าอยู่วันนี้ก็เลยมานำเสนอต่อ บางคนบ่นบอกว่าชนแล้วมันเหลือ แต่เก้ากับศูนย์ บ่นอยู่นั่นแหละ พอหวยออกออกเก้าเก้าศูนย์ ผิด ซะที่ไหนนะ ถูกเก้าศูนย์เต็มๆ แล้วก็มี หวยแพรนะมันเบิ้ลครับที่จริง ก็รวยกัน เยอะเลยนะที่จริง แล้วครับ มาตามต่อกันต่อไปกดติดตามไว้นะครับ จะต้องรวย ตามสูตรดีๆครับสูตรเข้าดี ไม่มีที่ไหนให้แบบนี้ ชนแล้วมันเด่นมันเข้าบ่อยนะ เอามาดูชุดที่สามก่อนที่มันเข้า มีหลากหลายที่จะให้ดู คนอยากรวยก็ต้องตามต้องวิเคราะห์ตามด้วย ครบสิบหน่วยชุดที่หนึ่งออกเก้าสาม มีเก้ามีสาม วันที่สอง ออกเก้าหกก็มีเก้ามีหก วันที่สาม ออกหนึ่งเก้าก็มีเก้ามีหนึ่ง วันที่สี่ ออกหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งมาครบนะ วันที่ห้าออกหนึ่งเจ็ด มาเจ็ด ทุกคนอย่าประมาทอย่าดูหมิ่นเหยียดหยามนะว่าเลขเยอะนะ แต่พอมันชนมาเนี่ย วันที่แล้ว จุดสามตัวนั่นก็ชนแค่เก้ากับศูนย์นะหวยออกเก้าเก้าศูนย์เป็นไงล่ะ วันที่หกออกห้าสองก็มีห้ามีสอง วันที่เจ็ดออกเจ็ดสาม มีสามมีเจ็ด งวดที่แปด ออกศูนย์เจ็ด มีเจ็ดมีศูนย์ งวดที่เก้าออกศูนย์หก มีศูนย์มีหกครบนะ งวดที่สิบ ออกหนึ่งเก้าก็มีเก้า มีหนึ่งมาครบ งวดที่สิบ เอ็ดนะออกศูนย์สามมีสามมีศูนย์ มีสามมีศูนย์ งวดที่สิบสอง ออกเจ็ดสองก็มีสองมีเจ็ด สิบสาม ออกเจ็ดสอง ก็มีสองมีเจ็ดงวดที่สิบสี่มี ออกศูนย์ห้า มีห้ามีศูนย์ งวดที่สิบห้าออกสามศูนย์ มีสามมีศูนย์ครบนะเห็นไหมครับ สิบหก เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ออกห้าสาม มีห้ามีสามครบ สิบเจ็ด ออกแปดสองมีแปดมีสองมาครบ งวดที่สิบแปดออกเจ็ดแปด มีแปดมีเจ็ด งวดต่อไปงวดที่สิบเก้าครับออกหนึ่งสอง มีหนึ่งมีสองครบ นะครับออกหนึ่งสองนะแปดหนึ่งสอง งวดที่ยี่สิบ ออกศูนย์สองมีศูนย์มีสองครบ ยี่สิบเอ็ดออกสี่หกมีสี่มีหก งวดที่ยี่สิบสองออกห้าหนึ่ง มีห้ามีหนึ่ง ครบนะ งวดที่ยี่สิบสามออกเก้าศูนย์เนี่ยมีเก้ามีศูนย์ เห็นไหมครับบ่นว่าจนแล้วเหลือแต่เก้ากับศูนย์ เจ้านั้นคงรวยกันเป็นแสนเลยนั่นน่ะ บ่นดีนัก วันที่ยี่สิบสี่ ศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ด คืองวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกนะครับ ลมหนาวมาแล้ว หวยออก แม่นๆนะครับ นี่เป็นชุดที่สามอยากจะดูครบทุกสูตรคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอ และสูตรนี้ชอบตัวไหนบ้าง คอมเมนต์ไว้นะครับ เหมือนที่คนที่คอมเมนต์ ว่าชนเด่นเก้ากับศูนย์นั่นแหละ รวยกันเป็นแสนเลย แสนสาหัสหรือแสนเงินก็ไม่รู้นะ มาตอบหน่อยที่ถูกเท่าไหร่ ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คือเรื่องจริง ที่คุณมีแต่ได้กับได้อย่ามัวกัก ไม่ติดตาม สูตรนี้จะมาครบอีกหรือไม่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับ หวย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่มันไม่ใช่ยากเกินไปถ้าขยันนะ นี่ชุดนี้ ชื่อโชคดีทวีคูณนะครับ จะตั้งชื่อให้มันจะได้ตามง่ายๆ นี่ชุดที่สามนะครับชุดที่สาม ชุดที่สามนะเดี๋ยวจะทำให้ดูทุกชุดชุดที่มาไม่ครบ อาจจะมาครบงวดใหม่ หรือชุดนี้อาจจะมาไม่ครบงวดนี้ก็ได้ครับเรามาวิเคราะห์กันใหม่ โอเคขอให้ทุกคนโชคดี